หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการเตรียมความพร้อมของทีมเราสำหรับที่โปรแกรมบุกไปเยือนทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ที่สนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมสำหรับการแข่งขันในศึกคาราบาวคัพรอบตัดเชือกนัดแรกในคืนวันนี้ หนึ่งในตำแหน่งที่น่าสนใจก็คือแบ็กซ้ายว่าตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายดัชแมนของเรานั้นจะเลือกให้ใครลงสนามเป็นตัวจริงในการแข่งขันเกมนี้ระหว่างทางคอสตาสซิมิคาสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซกับทางแอนดรูโรเบอร์สันดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์ ก่อนหน้านี้เราได้เห็นพวกเขาทั้งสองคนสลับกันลงเล่นแต่หลังจากที่ตัวของทางซิมิคาสเองมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไปมันก็กลายมาเป็นทางโรเบอร์สันที่สามารถจะยึดตำแหน่งตัวจริงของเขากลับมาได้และได้ลงสนามเป็นตัวจริงใน สิบเอ็ด นัดหลังสุดที่เขาพร้อมจะลงสนาม นั่นตรงกันข้ามกับตัวของทางซิมิคาสที่เขาได้ลงเล่นในฤดูกาลนี้ไปแล้ว สิบเอ็ด เกมแต่ในจำนวนนั้นมีเพียงแค่ หก เกมเท่านั้นที่เขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริง ทว่าหลังจากที่เจ้าตัวได้กลับมาลงสนามเป็นตัวสำรองในการแข่งขันคาราบาวคัพรอบก่อนที่เราคว้าชัยชนะเหนือทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันมาได้ตัวของทางซิมิคาสเองก็หวังว่าเขาจะได้รับโอกาสนั้นอีกครั้งในการเผชิญหน้ากับทางท็อตแนมฮอสเปอร์ ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาประกาศยืนยันเลยว่าในตอนนี้เขาฟิตพร้อมเต็มที่แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเจ้าตัวก็หวังว่าเขาจะสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมของเราได้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสของผมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะซิมิคาสกล่าวระหว่างที่เขาให้สัมภาษณ์กับทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรเรา ผมรอคอยโอกาสที่ผู้จัดการทีมจะมอบให้กับผมได้กลับมาลงเล่นอีกครั้งผมตั้งใจจะทำผลงานให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถทำได้เพื่อช่วยเหลือทีมของเราให้บรรลุเป้าหมายตามที่เราได้ตั้งเอาไว้ แน่นอนว่าผมผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาจากปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนผมแต่ในตอนนี้ผมกลับมาฟิตเต็มที่แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะมันทำให้ผมมีความพร้อมสำหรับทุกความท้าทายที่รอผมอยู่ ผมเป็นคนที่ทำงานอย่างหนักมากผมใช้เวลาหลายชั่วโมงในการฟื้นฟูสภาพร่างกายของผมกลับมาระหว่างการฝึกซ้อมและแม้แต่ตอนที่ผมอยู่ที่บ้านผมก็ไม่ละทิ้งการทำแบบนั้นเลยผมพยายามทำตัวเองให้กลับมาโดยเร็วที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ คุณจะเห็นได้เลยว่าผม comeback กลับมาได้เร็วกว่าที่ทุกคนคาดการณ์กันเอาไว้แล้วผมก็รู้ดีว่าการที่คุณจะลงเล่นให้กับสโมสรระดับสูงเช่นนี้คุณจำเป็นจะต้องมีความพร้อมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นผมจึงพยายามใช้ช่วงเวลาที่ผ่านมาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าในตอนนี้ผมฟิตเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่งการที่ผมทำงานอย่างหนักมันคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงขึ้นมาอยู่ในจุดนี้ได้สิ่งเดียวที่ผมแคร์ก็คือความท้าทายถัดไปที่ผู้จัดการทีมจะมอบให้กับผมผมจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีและช่วยให้เราคว้าชัยชนะ ผมรู้ดีว่าผมสามารถทำมันได้ในสนามเมื่อผมได้ลงเล่นผมก็แค่รอคอยโอกาสของตัวเองนั่นแหละคือความฝันของนักเตะทุกคนกับการที่จะช่วยเหลือทีมให้ผงาดขึ้นไปคว้าแชมป์และได้ลงเล่นเกมฟุตบอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณอยู่กับสโมสรฟุตบอลแห่งนี้มันเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะมันทำให้คุณสามารถที่แสดงออกให้เห็นถึงความสามารถของตัวเองลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลเหล่านี้เป้าหมายของเรามันค่อนข้างจะชัดเจนก็คือเราจะคว้าชัยชนะเราต้องการคว้าแชมป์และทำให้คนที่มีส่วนร่วมกับทีมของเรามีความสุขไปร่วมกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาจับข่าวเท็จเกี่ยวกับกระแสข่าวลือที่แพร่สะพัดออกมาเกี่ยวกับเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง เมื่อทางฟิชาเยสสื่อจอมเต้าข่าวจากประเทศสเปนมีการอ้างว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอมูลค่า ห้าสิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ในการขอซื้อตัวทางออเรลิยองชูอาเมนีห้องเครื่องทีมชาติฝรั่งเศสของทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ ในรายงานข่าวดังกล่าวมีการกล่าวอ้างถึงความสนใจของลิเวอร์พูลในตัวนักเตะรายนี้ในอดีตที่ผ่านมาย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่เขายังค้าแข้งอยู่กับทาง อาร์ เอส โมนาโกในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งในตอนนั้นตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราก็มีการโทรศัพท์ต่อสายตรงไปหาตัวของนักเตะเองเพื่อหวังจะเกลี้ยกล่อมให้เขายอมย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์แต่ท้ายที่สุดตัวของทางจูอาเมนี่ก็ตอบปฏิเสธโอกาสดังกล่าวเพื่อที่จะเลือกย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดทำตามความฝันของเขาในการไปลงเล่นในถิ่นซานติอาโกเบนาบิวแทน ทว่าเมื่อในตอนนี้พวกเขาต้องการจะปรับโครงสร้างทีมใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางจึงทำให้ตัวของทางชูอาเมนี่ตกเป็นหนึ่งในนักเตะที่อาจจะถูกขายทิ้งออกจากสโมสรไป นั่นจึงทำให้ทางฟิชาเยสมีการกล่าวอ้างขึ้นมาถึงข้อเสนอจากทางลิเวอร์พูลว่าได้ยื่นกลับไปขอซื้อตัวนักเตะเป็นคำรบที่สอง อย่างไรก็ตามหากเรามาดูข่าวนี้กันให้ดีๆก็จะพบว่าตั้งแต่ต้นทางของข่าวอย่างทางฟิชาเยสนั้นเชื่อถืออะไรไม่ได้เลยและก่อนหน้านี้หากเพื่อนๆมีการติดตามข่าวสารของทีมเราอย่างใกล้ชิดก็จะพบว่าทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ออกมาประกาศยืนยันไปแล้วว่าจูอาเมนี่แม้จะเคยเป็นเป้าหมายของทีมเราจริงในอดีตที่ผ่านมาแต่ลิเวอร์พูลไม่ได้มีแผนการที่จะรื้อฟื้นความสนใจในตัวนักเตะคนนี้ขึ้นมาอย่างที่มีความพยายามจะกล่าวอ้างกันดังนั้นยิ่งจะเป็นไปไม่ได้เลยว่าเราจะมีการยื่นข้อเสนอเข้าไปขอซื้อตัวเขาในตลาดรอบนี้ ดังนั้นมันก็เป็นที่เชื่อกันได้เลยว่าการปล่อยกระแสข่าวออกมาเช่นนี้จากสื่อของทางฝั่งประเทศสเปนก็น่าจะมีจุดมุ่งหวังบางอย่างโดยไม่ได้มีข้อเท็จจริงในเรื่องเหล่านั้นเหมือนเดิม ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะของทีมเราที่กำลังตกเป็นข่าวพัวพันอย่างหนักกับทางเรอัลมาดริดอยู่ด้วยกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรานั่นเองหลังจากเจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมของเราอีกไม่ถึงหกเดือนแล้วซึ่งผูกมัดเขาในถิ่นแอนฟิลด์ถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ของปีนี้ นั่นหมายความว่าในตอนนี้เองเขาจะสามารถเริ่มต้นการเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรในต่างแดนได้อย่างอิสระเพื่อการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวเมื่อถึงตอนที่เขาหมดสัญญาดังกล่าวหากไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไป นั่นจึงทำให้เจ้าตัวได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางยอดทีมจากเมืองหลวงของประเทศสเปนและจนถึงขั้นที่พวกเขามีการติดต่อทาบทามอย่างเป็นทางการครั้งแรกเข้ามาแล้วด้วยซ้ำถึงสโมสรของเราในการที่จะขอซื้อตัวนักเตะไปร่วมทีมแบบตัดราคาในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้เลย จากข่าวดังกล่าวมันดูเหมือนว่าจะส่งผลกระทบไปถึงฟอร์มการเล่นของตัวอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ภายในสนามด้วยเมื่อในเกมล่าสุดที่ทีมของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลงเอยด้วยผลเสมอกันไปสองประตูต่อสองนั้นหนึ่งในคนที่โชว์ฟอร์มได้ย่ำแย่ที่สุดในสนามสำหรับเกมวันนั้นก็หนีไม่พ้นตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั่นเอง จากผลงานดังกล่าวมันทำให้บรรดาแฟนบอลทั้งหลายพุ่งเป้าไปที่ตัวเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าข่าวเกี่ยวกับทางเรอัลมาดริดนั้นได้ส่งผลทำให้ตัวของเขาไขว้เขวจากสมาธิที่ควรจะมีในสนามหรือไม่อย่างไรกัน แม้กระทั่งบรรดาเดอะ ค็อปที่เข้าไปเชียร์ทีมรักถึงขอบสนามแอนฟิลด์ที่โดยปกติแล้วเรามักจะเห็นพวกเขาร้องเพลงเชียร์เป็นชื่อของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เพื่อเป็นการให้กำลังใจเขามาโดยตลอดไม่ว่าจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาขนาดไหนก็ตามทีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามของเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมันหาได้เป็นเช่นนั้น เพราะแทนที่แฟนบอลวันอัฒจันทร์จะให้กำลังใจเขาเหมือนที่เป็นมาแต่พวกเขากลับมีการเรียกร้องให้เปลี่ยนตัวเขาออกและส่งทางครอนอร์แบดลีย์ลงสนามไป นั่นทำให้ล่าสุดทางเจมี่เรดแนปอดีตดาวเตะของทีมเราก็ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้เลยว่านอกจากข่าวภายนอกที่จะส่งผลกระทบต่อตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วการที่แฟนบอลหันหลังให้เขาเช่นนี้มันยิ่งจะส่งผลกระทบต่อตัวเขามากยิ่งขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ ผมแทบจะไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็นเลยนะด้วยความสัตย์จริงเลยเรดแนปกล่าว มันเกือบเหมือนกับว่าเขาดูงงงวยไปตลอดทั้งเกมซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาแต่การที่มันมีผู้คนพูดถึงคุณแบบนั้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแฟนบอลของคุณเองเริ่มจะมีการตั้งแง่ในตัวของคุณในฐานะนักเตะคุณเองก็ย่อมจะรู้สึกและสัมผัสถึงมันได้ดังนั้นมันย่อมจะส่งผลกระทบต่อเขาไม่มากก็น้อยแหละ เมื่อฟังความคิดเห็นจากคนในของเราถึงเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่ออยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องเดียวกันแต่เป็นทัศนะจากคนภายนอกอย่างทางทิมเชอร์วูดอดีตผู้จัดการทีมของทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์กันบ้าง เมื่อเขามีการออกมากระโดดปกป้องทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลเลยว่าแม้มันจะเป็นความจริงที่เจ้าตัวไม่ได้มีฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดในการเผชิญหน้ากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่บางครั้งสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นได้และเขาก็ไม่เชื่อว่าข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดนั้นมันจะส่งผลกระทบต่อตัวของนักเตะขนาดนี้แบบที่แฟนบอลของทีมเราเข้าใจกันไป ผมคิดว่าการวิพากษ์วิจารณ์ถึงตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในช่วงที่ผ่านมานั้นมันค่อนข้างจะดูรุนแรงเกินความเป็นจริงไปมากเลยนะเชอร์วูดกล่าวระหว่างเขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางรักกี้บล็อก มันเป็นความจริงที่ตัวของเขาอาจจะไม่ได้โชว์ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดในการเผชิญหน้ากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับเกมบิ๊กแมตช์เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ผมเกลียดมากๆกับการที่เห็นผู้คนมีการมาพูดกับเขาและบอกว่าไอ้แบ็คขวาคนนี้มันไม่ได้เป็นกองหลังอย่างที่ควรจะเป็น ผมเชื่อว่าพวกคุณควรจะมองในภาพที่กว้างขึ้นนะเพราะในอีกด้านหนึ่งของสนามคุณจะเห็นได้เลยว่าเขาสามารถที่จะทำประตูและทำแอสซิสต์ให้กับทางลิเวอร์พูลได้อย่างสม่ำเสมอซึ่งนั่นเป็นอีกหนึ่งผลงานของเขานอกเหนือจากการเล่นเกมรับ นอกจากนี้การจ่ายบอลระยะไกลของเขาอาจจะเรียกได้ว่าดีที่สุดสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกณเวลานี้เลยก็ว่าได้มันดีเกินกว่านักเตะอย่างทางเควินเดอบรอยน์ด้วยซ้ำไป เขาอยู่ในระดับนั้นเลยนะเขาโชว์ฟอร์มการจ่ายบอลได้ดีที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ มันเหมือนกับเดวิดเบ็คแฮมตอนที่เขาลงเล่นทางกราบขวาให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การผ่านบอลของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาและน้ำหนักมันต่างก็สุดยอดมากดังนั้นผมคิดว่าบางครั้งคุณอาจจะมองข้ามสิ่งดีๆที่เขาเคยทำให้กับทีมและกลับไปโฟกัสแต่สิ่งแย่ๆที่เขาได้ทำลงมามันอาจจะไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดของเขานะในเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้แต่ผมไม่คิดว่าใจของเขาจะลอยไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดแล้วเขายังคงอยู่กับทางลิเวอร์พูลนะหากเขาจะย้ายทีมออกไปผมก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์และผมก็คิดว่าตัวของเขาก็คงอยากจะย้ายออกไปโดยอยู่ในจุดที่สูงที่สุดด้วยการคว้าแชมป์ให้ได้สักสองรายการในการแข่งขันฤดูกาลนี้ร่วมกับทางลิเวอร์พูล หลังจากฟังความคิดเห็นของทางทีมเชอร์วูดกันไปแล้วผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งทัศนะที่น่าสนใจจากทางเอ็มมานูเอลเปอร์ตีอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลและสิงโตน้ำเงินครามเชลซีกันบ้างเมื่อเขาได้ชี้ประเด็นออกมาค่อนข้างจะตรงจุดเลยว่าในตอนนี้ปัญหาเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับบรรดานักเตะสตาร์ดังทั้งสามรายของเราไม่ว่าจะเป็นทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เวอร์กิลฟานไดและโมฮัมเหม็ดซาลาห์มันกำลังส่งผลกระทบโดยตรงต่อเส้นทางการลุ้นแชมป์ของทางลิเวอร์พูลและหากปัญหานี้ยังคงเรื้อรังต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของทางเทรนต์ณปัจจุบันมันอาจจะส่งผลให้ทีมอื่นๆที่อยู่ในการแข่งขันลุ้นแชมป์กับทีมของเรานั้นสามารถจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แม้ว่าทางลิเวอร์พูลจะทำแต้มหล่นไป สอง คะแนนในการเผชิญหน้ากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ผมก็ยังคิดว่าพวกเขาจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นะ เปิดตีกล่าว มันบ้ามากที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถจะโชว์ฟอร์มการเล่นได้ในระดับนี้กับการบุกไปเยือนที่แอนฟิลด์ แต่ลิเวอร์พูลเองยังคงมีคุณภาพที่มากเพียงพอที่พวกเขาจะเดินหน้าไปได้จนสุดทาง แม้ว่าปัญหาใหญ่ที่สุดของพวกเขาในตอนนี้มันจะไม่ใช่ทีมอื่นนะ หากแต่มันเกิดขึ้นภายในทีมของพวกเขาเอง พวกเขายังคงรักษาระยะห่างกับทีมอันดับที่สองเอาไว้ได้ โดยมีเกมอยู่ในมือมากกว่าอีกหนึ่งนัด แต่นั่นไม่ได้การันตีว่าคุณจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นะ ในทางตรงกันข้ามหากลิเวอร์พูลสามารถจะรักษาแรงกระตุ้นของพวกเขาได้ เราก็ไม่มีข้อสงสัยเลยว่าสุดท้ายพวกเขาจะสามารถคว้าแชมป์ได้เมื่อถึงตอนสิ้นสุดฤดูกาล ทว่าคุณก็ต้องไม่ลืมนะว่าการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกำลังจะกลับมา และมันก็อาจจะสร้างปัญหาให้กับการแข่งขันในเกมลีกให้กับทางลิเวอร์พูลได้ หากตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เวอร์กิลฟานไดและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนยังคงมีความวอกแวกและไขว้เขวเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์สัญญาของพวกเขา เราก็มองเห็นได้เลยว่ามันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นในห้องแต่งตัวของพวกเขา ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทางลิเวอร์พูลต้องการจะจัดการกับนักเตะพวกนี้อย่างไร หากพวกเขาไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ มันจะส่งผลกระทบอย่างมากและอาจจะสร้างความเสียหายให้กับฟอร์มการเล่นของพวกเขาได้ ในอีกด้านหนึ่งทางเชลซี อาร์เซนอล และนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็จะเดินหน้าเก็บแต้มต่อไป ในขณะที่ทางลิเวอร์พูลเองยังคงมีปัญหากันอยู่ในภายในทีม ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งมุมมองจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเรากันบ้าง เมื่อเขาชี้ชัดเลยว่าการที่ลิเวอร์พูลแตกแยกกันเป็นการภายใน โดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกับแฟนบอลของสโมสรในช่วงเวลานี้ หากเราไม่รีบแก้ไขมันโดยเร็ว มันจะกลายมาเป็นการไปเข้าทางทางเรอัลมาดริดที่พวกเขาอาจจะยิ้มหล่อเป็นตายอยู่ในเรื่องนี้อยู่ก็ว่าได้ เพราะมันดูเหมือนว่าเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นทั้งหมดนี้มันเป็นการ set up หรือจัดฉากขึ้นมาจากยอดทีมจากถิ่นซานเตียโกเบนาบิวที่พวกเขาหวังจะได้ตัวของนักเตะและทุกอย่างก็กำลังเป็นไปตามแผนการที่พวกเขาวางเอาไว้เสียด้วย ดังนั้นลิเวอร์พูลและรวมถึงแฟนบอลของเราจะต้องไม่หลงกลการดำเนินการของพวกเขาที่พยายามจะสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นภายในทีมของเรา เรอัลมาดริดเป็นทีมที่เชี่ยวชาญในเรื่องของศาสตร์มืดแบบนี้นะ และเราก็จะเห็นว่าการที่อยู่ดีๆ พวกเขามีการติดต่อสอบถามทาบทามทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเข้ามาทันทีที่ก้าวเข้าสู่เดือนมกราคมนั้น มันเป็นการดำเนินการแรกของพวกเขาในทฤษฎีแมวไล่จับหนู เพราะพวกเขารู้ดีว่าสัญญาของนักเตะกำลังจะสิ้นสุดลงในช่วง หก เดือนข้างหน้า ริชาร์ด การ์เน็ตนักข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคระบุ นี่มันเป็นแท็กติกแบบคลาสสิกมากๆเลยนะกับการแบ่งแยกและปกครองหากตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั้นยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาผมก็คิดว่าทางเรอัลมาดริดเองก็คงจะหัวเราะเยาะออกมาเลยกับการที่พวกเขาได้เห็นแฟนบอลของทางลิเวอร์พูลเองไปหันหลังใส่ตัวของรองกัปตันทีมของพวกเขาเช่นนั้น มันอาจจะเป็นการช่วยเหลือให้การย้ายทีมในครั้งนี้มันง่ายมากยิ่งขึ้นนะแต่ผมก็คิดว่าทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเองก็ฉลาดมากเพียงพอที่จะไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ หากคุณได้รับเงิน ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์สำหรับการขายเทรนต์อเล็กซานเดอร์ออกไปในตอนนี้มันอาจจะฟังดูดีกว่าการที่เราจะเสียเข้าไปในช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมแต่หากเรามาคิดดูกันให้ดีๆแล้วมันอาจจะส่งผลกระทบต่อการไล่ล่าตำแหน่งแชมป์ของทางลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้จริงไหมล่ะ ดังนั้นมันคงจะดีกว่าหากเราเก็บเขาเอาไว้ในตอนนี้และหวังว่าผลงานการแข่งขันในฤดูกาลนี้ออกมามันจะเป็นบวกทั้งในและนอกสนามด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวที่กลายมาเป็นประเด็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งของสื่อแทบทุกสำนักในช่วงเช้าวันนี้เลยก็ว่าได้ หลังจากเมื่อวานนี้ทางเออร์ลอน มัสก์คุณพ่อบังเกิดเกล้าของทางอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกณปัจจุบันมีการออกมายืนยันเลยว่าลูกชายของเขาให้ความสนใจที่อยากจะเข้ามาเทคโอเวอร์ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลจริงอย่างที่มีกระแสข่าวออกมาในช่วงไม่กี่วันก่อนหน้านี้ จากคำให้สัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นนั่นเองมันทำให้สปอตไลท์ทั้งหมดส่องลงมาที่ตัวของทางอีลอน มัสก์และรวมถึงทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราว่าหากทั้งสองฝ่ายสามารถหันมาจับมือกันได้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับวงการฟุตบอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวทีพรีเมียร์ลีกที่เต็มไปด้วยการครอบครองของมหาเศรษฐีมากมายที่เข้ามาฮุบกิจการของสโมสรต่างๆอยู่ในเวลานี้ ล่าสุดมันก็มีการทำสกู๊ปพิเศษออกมาให้เห็นเลยว่าหากเราเปรียบเทียบทรัพย์สินที่ทางอีลอน มัสก์มีอยู่ณเวลานี้ไปเปรียบเทียบกับบรรดาเจ้าของสโมสรในพรีเมียร์ลีกณปัจจุบันความแตกต่างมันจะมากมายมหาศาลขนาดไหนเมื่อปัจจุบันตัวของทางอีลอน มัสก์นั้นมีทรัพย์สินมูลค่ารวมสูงถึง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวและหากไปเปรียบเทียบกับทางจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เจ้าของทีมปัจจุบันของเราที่ในตอนนี้ครอบครองทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลอยู่เขามีทรัพย์สินรวมเพียงแค่ สี่พันสองร้อย ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งก็หมายความว่าน้อยกว่าทางอีลอน มัสก์ถึง แปดสิบ เท่ากันเลยทีเดียว หรือหากเราขยับมาดูเจ้าของสโมสรเชลซีอย่างทางทรอตโบลี่ที่เราเห็นเขาทุ่มเงินมากมายในการจับจ่ายใช้สอยซื้อตัวนักเตะในช่วงที่ผ่านมาเขาก็มีทรัพย์สินอยู่ที่ ห้าพัน ล้านปอนด์ซึ่งก็น้อยกว่าทางอีลอน มัสก์เกือบจะ หกสิบแปด เท่า หรืออีกหนึ่งคนอย่างทางสแตนโคเอนเก้เจ้าของสโมสรปืนใหญ่อาร์เซนอลเขาก็มีทรัพย์สินรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นกับ สองพัน ล้านปอนด์ซึ่งก็ยังน้อยกว่าทางอีลอน มัสก์ ยี่สิบแปด เท่าตัวหรือแม้กระทั่งเจ้าของสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ณปัจจุบันอย่างทางชิคมันซูที่ใช้เงินทุ่มซื้อนักเตะคนนั้นคนนี้แบบไม่เกรงใจใครทั้งนั้นเขาก็มีทรัพย์สินมูลค่ารวม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านปอนด์ซึ่งก็น้อยกว่าทางอีลอน มัสก์ถึง ยี่สิบ เท่า หรือแม้กระทั่งทางเซอร์จิม เรตคลิฟมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศอังกฤษที่ในตอนนี้เขาเข้ามาถือหุ้นของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็มีทรัพย์สินรวมอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ล้านปอนด์ซึ่งก็น้อยกว่าทางอีลอน มัสก์อยู่ที่ สิบเอ็ด เท่าด้วยกัน แต่มันจะมีเพียงแค่สโมสรเดียวเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกที่มีความมั่งคั่งมากกว่าทีมของเรา หากทางอีลอน มัสก์สามารถจะเข้ามาเทคโอเวอร์ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลได้สำเร็จ นั่นก็คือทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพราะเจ้าของสโมสรในนามของพวกเขาไม่ใช่บุคคล หากแต่เป็นกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของประเทศซาอุดิอาระเบีย หรือเราอาจจะเรียกได้ว่าทั้งรัฐมีการเข้ามาครอบครองทางสโมสรอยู่ ซึ่งหมายความว่าพวกเขามีทรัพย์สินในมูลค่ารวมสูงถึง ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านปอนด์ซึ่งก็มากกว่าตัวของทางอีลอน มัสก์เกือบจะ หนึ่งจุดห้า เท่าด้วยกัน แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ